ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อันนี้เอกสารโชว์ไหมเอกสาร
ไม่โชว์ค่ะ
อ๋อเหรอเอกสารไม่โชว์ เป็นเพราะอะไร เอกสารโชว์ยัง โชว์ยัง
ยัง
ยังเจ้าค่ะ
ขึ้นมาค่ะ
โชว์แล้วค่ะ
โชว์แล้วค่ะ
โอเค มือใหม่ก็เงี้ยนะ ผิดผิดพลาดพลาด ที่แล้วมาไงเราได้พูดมาแล้วนะว่า ก่อนจะ ฝึก เพื่อให้ได้อภิญญาเนี่ย เราต้องทำอย่างไรบ้าง เราได้เรียนมาแล้ว เราได้เรียนมาแล้ว คืออันนี้นะคืออันนี้ นะ คืออันนี้เลย ซึ่งต่อเนื่องมาจากข้างบนนั่นข้อ41นั่นนะ เนี่ย จะใช้คำว่าปัญจมฌานนะ ก็ให้เข้าใจว่ามันอันเดียวกันนะ จตุตฌานกับปัญจมฌานเนี่ย เวลาพูดในพระไตรปิฎกอรรถกถาเนี่ย หมายถึงอันเดียวกันนะ ตำราก็จะเขียนตาม พระไตรปิฎกไม่ได้แปลว่าเล่มนี้เขียนผิดนะ เขามีอธิบายว่าเหมือนกัน ก็จะมีรายละเอียดอีก มาดูต่อนะทิพโสตะที่บอกว่าหูทิพย์ หูทิพย์เนี่ย หูแบบไหนก็เรียกว่าหูทิพย์ หนึ่ง นะ มีโสตประสาท มีโสตประสาทเหมือน โสตประสาทของเทวดา นะโสตประสาทของคนที่ได้ทิพโสตะเนี่ย เหมือนโสตประสาทของเทวดาเลยนะนี่คำนี้บอก ทิพพานังโสตสติสตายะ แล้วก็สอง เพราะอาศัย จตุตฌานหรือรูปาวจระปัญจมฌานนะ แต่เดิมทีเนี่ย ไอ้ปัจจัยสำคัญเนี่ยคือทิพพวิหารสันนิสิตตายะนะก็คืออาศัยรูปาวจระปัญจมฌานหรือจตุตฌานนั่นแหละเป็นบาทเป็นฐาน จึงได้มา ซึ่งทิพพโสตอภิญญา พอได้อภิญญานี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าทิพพโสตอภิญญา นะ มันมีสองระดับนะสองขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกเนี่ย ต้องได้ รูปาวจระปัญจมฌานหรือจตุตฌานก่อนแล้วก็ อาศัย รูปาวจระปัญจมฌานหรือจตุตฌานที่ได้มาแล้วเนี่ยฝึกต่อ แล้วก็ได้มาซึ่งทิพโสตอภิญญาณตอนนั้นเนี่ยเป็นทิพย์ตอนนั้น เป็นทิพย์อีก ขั้นหนึ่งก็คือ มีโสตประสาทเหมือนโสตประสาทของเทวดา ส่วนทิพย์แรกเนี่ยก็คือได้รูปาวจระปัญจมฌานหรือจตุตฌานเป็นบาทเป็นฐานมามันสองอย่างนะสององค์ประกอบด้วยกัน ถ้าใครยังไม่ได้ รูปาวจระปัญจมฌานเอาเป็นว่าฌานสูงสุดใน รูปาวจระฌานก็แล้วกันนะ คนนั้นเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ในการได้ทิพโสตอภิญญา นะจะไม่มีสิทธิ์นะ จะไม่มีสิทธิ์เลยดังนั้นเราจึงเรียก โสต ประสาทความจริง หมายถึงอภิญญาก็คือปัญญา ปัญญาที่ เกิดขึ้น โดยอาศัย ความจริงก็หัตถยวัตถุ นะ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเข้ามาทางหูก็คือผ่านโสตประสาทก่อน แต่ณตอนที่ ได้ยินเสียงที่โสตประสาทเนี่ย มันยังไม่รู้หรอกว่าเป็นเสียงอะไร นะเพราะโสตประสาทมันคือรูป และจิตที่เกิดตรงนั้นเนี่ย นะจิตที่เกิดตรงนั้นนะ มันก็ยังเป็น โสตวิญญาณจิตแต่ว่าถ้าดูตามที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่า รู้ทางมโนทวาร รู้ทางหรือได้ยินเสียงทางมโนทวารนะ เพราะว่าอภิญญาเนี่ยมันคือปัญญาระดับหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในรูปาวจระปัญจมฌาน นะ แต่ว่าเรามีการฝึกฝนต่อจึงได้มาซึ่งอภิญญา ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ได้รูปาวจระปัญจมฌานแล้วจะได้อภิญญากันทุกคนมันไม่ได้ติดมาแบบนั้นนะ มันต้องทำเอา ต่างหากนะ ไม่ใช่อะไรนะไม่มีโปรโมชั่นแบบนั้นไม่ใช่ของแถมนะ ไม่เหมือนคนที่ ในอดีตเคยถวาย บาตรจีวร นะ พอในอนาคตการเนี่ย จะได้บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา อันนั้นเนี่ย นะ ไม่ต้องขยับอะไรเลยนะพอพระพุทธเจ้าบอกว่าเอหิภิกขุเนี่ยเขาเป็นพระผมเผิมอะไรนี่โกนเรียบร้อยนะ บาตรเปิดอะไรจีวรเนี่ยห่มเรียบร้อยแล้วก็ หน้าเลื่อมใสเหมือนกับพระพรรษา60นะตำราเขียนไว้งั้นเลยนะอันนั้นเนี่ย พร้อมเลยนะพรึบเดียวพร้อมเลย แต่ฌานอภิญญาเนี่ย มันไม่ได้มาพร้อมกัน อันดับแรกต้องทำฌานให้ได้ถึงขั้นรูปาวจระปัญจมฌานหรือฌานสูงสุดของรูปาวจระเขาก่อน แล้วก็ทำต่อไปจนได้เนี่ยจนจะได้จึงจะได้อภิญญานะ พอได้ทิพโสตอภิญญาปุ๊บแล้วทีนี้เสียง นะเสียงก็จะได้ยิน นะอย่างที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนไปแล้วนะ ฎีกาท่านพูดไว้นะ เกี่ยวกับโสตอภิญญา ว่าได้ยินเสียงอย่างไร ท่านพูดไว้หมดแล้วนะ ถ้าจะให้ดีเราก็กลับไปทบทวน ท่านมีรายละเอียดบอกไว้ ในที่ผ่านมานะ แต่อาจจะบอกในภาพรวมนั่นนะอาจจะ มองไม่ค่อยชัด สำหรับพวกเราก็ได้ เพราะตำราในภาษาบาลีส่วนใหญ่จะเขียนในลักษณะแบบนี้ เนี่ยที่มีบอกไว้ตรงนี้นะทิพโสตัสสะปริกัมมะกาเลทูละสุขมะเพทังสัทธัง เสียงดังเสียงเบาเสียง ละเอียดเสียงหยาบก็คือเสียง เบาแค่ไหนก็ได้ยินน่ะคนที่ได้ทิพโสตอภิญญา นะ เสียงดังแค่ไหนก็ได้ยินน่ะนี่มันน่าแปลกไหมเนี่ยเสียงดังก็ได้ยินน่ะเสียงดังนี่มันคือดังมากนะ ดังมากนะ ดังมากส่วนใหญ่ดังมากเนี่ยเราไม่ได้ยินนะได้ยินแต่เสียงว่าแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรว่ามันดังเกินไป แต่คนที่ได้ทิพโสตอภิญญานี่ ได้ยินหมดเลยนะรู้หมดเลยว่าพูดว่าอะไร นะทั้งถูละทั้งสุขุมะ หูทิพหูทิพ นี่จะหมดเวลาแล้วนี่นะ จะหมดเวลาอีกแล้ว น่าจะเอาไว้คราวหน้า คราวหน้าแล้วกันอาทิตย์หน้าแล้วกันเรียนไปเรื่อยๆนะ นอกจาก จะละโลกนี้ไปแล้วก็หยุดกัน เจอที่เหลือตั้งแต่ปริสังจิตตังอธิบายเกี่ยวกับพระจิตตวิชานนาภิญญาเอาไว้วันอาทิตย์หน้านะ ใครอยากถามอะไรบ้าง เกี่ยวกับกรรมฐาน
พระอาจารย์ยมถาม ว่าพระอาจารย์จะสอนธรรมบทของรุ่นไหนคะ
ว่า
คำแปล
รุ่น 9ไงรุ่น9
กี่โมงคะวันเสาร์
ก็เป็นวันเสาร์เช้าไง9 โมง
ช่วงกี่โมง9 โมงเหรอ
9โมงใช่ใช่
ซูมนี้ใช่ไหมคะ
คือจะ ซูมนี้แหละอาตมามีซูมเดียว
ค่ะ เผื่อจะเข้าไปฟังบ้าง
ซูมเดียว <laughs> ได้เลย
อาจจะแปลเป็น
ได้เลย เลขนี้แหละ
แปลใช่ไหมคะ
ก็ดีอ่ะคือว่างๆก็เข้ามาเรียนอ่ะดีที่สุดอย่างน้อยนอนฟังนอนเรียนก็ยังได้ไม่มีใครเห็นอ่ะปิดกล้องไว้ ก็จะมีทั้งแปลแล้วก็ อธิบายเรื่องไวยากรณ์
ค่ะ
เหมือนทุกๆครั้งที่เราเรียนมานะแต่ว่าอาจจะคนละเรื่องนะ ไม่
ไม่เป็นไรค่ะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
อาจจะคนละ นะ ไม่มีเลยนะ <laughs> ขนาดนั้นนะ
<laughs> ไวยากรณ์เริ่มจะหมด
ไม่หรอกเราไม่ได้เอามาใช้เราก็นึกว่าไม่มี พอถึงเวลาเอามาใช้มันก็จะรู้แหละว่ามีหรือไม่มี แต่ว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าทิ้งไปเราทิ้งมันไปมันก็ทิ้งเราเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราทิ้งมันแปลว่าเรากับมันเนี่ยอยู่คนละที่ หลักการก็คือต้องทบทวนเนี่ย ทบทวนวิธีง่ายๆก็คือเปิดฟังเอา อย่างเนี้ยเดี๋ยวเสร็จก็มี YouTube ใช่ไหม เราก็เปิดฟังเอาอะไรเอาไง ต้องทบทวนแบบนี้นะสมัยนี้มันง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาตมา ไม่มีการมาฟังย้อนหลังกันแบบนี้นะ อ่านเองนะ อ่านเองทบทวนเองออกเสียงเองนะ แต่สมัยนี้เนี่ยโอ้โห มีบุญกันนะ มีคนอ่านให้ฟัง แล้วคนอ่านก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเพราะมันเป็น YouTube ไปแล้วไง เราก็เปิดฟังเปิดฟังทบทวนไปนะ อยากถามอะไรบ้างทำได้นะอยากให้ถามอยากให้ถาม
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับ
สองคนเลย <laughs> ใครก่อนดี ใครก็ได้ เอาศาสตราจารย์ก่อนนะ
อาจารย์ครับอยากจะถามว่า
<laughs>
ฤทธิ์ ที่ แปลง รูปร่างต่างๆ อิทธิวิทะเนี่ยนะครับ แล้วก็ตาทิพย์หูทิพย์ มันเป็น เรื่องการสร้าง สิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้นหรือว่าเป็นแค่ สร้างภาพขึ้นครับ
หมายถึงเอายกตัวอย่างว่า เนรมิต ใช่ไหมยกตัวอย่าง
เป็นสองคนเนี่ย
จากคนหนึ่งเป็นสองคนเงี้ย
มีเนื้อมีหนัง สัมผัสได้ทำอะไร ได้หมดหรือว่าเป็นแค่ทำให้คนเห็นเป็นอย่างนั้นเฉยๆ
ใช่มันเป็นแค่ภาพ เป็นแค่ภาพ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขามีหลักการอย่างนี้ไงมีพระรูปหนึ่ง เป็นน้องชายนะ พี่ชายให้บวชเข้ามา แล้วก็ให้ท่องคาถาหนึ่งอ่ะอธิเจตโส เป็นต้นน่ะท่องอยู่3 เดือนน่ะ1 พรรษาคาถานี่ไม่ถึง4 บรรทัดดีนะ บรรทัดละครึ่งท่องไม่ได้พี่ชายก็เลย
ท่องไม่ได้
ไล่
ตะเพิดไล่เลย
บอกโอ้ยโง่ขนาดนี้ไม่ต้องอยู่หรอกในศาสนาเนี่ย ไปอย่าไปไหนก็ไปไปสึกนะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทราบว่าพระน้องชายรูปเนี่ย ประเดี๋ยวก็จะบรรลุแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปดักรออยู่ข้างหน้า หลังจากนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยทำตามที่พระเจ้าแนะนำ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้อภิญญาด้วยนะ เนรมิตได้ มันมีหลายเรื่องนะเคสแบบนี้มีหลายเคส แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่มีเจ้าภาพนิมนต์แต่จำชื่อเจ้าภาพไม่ได้ไปหมดเลยยกเว้นน้องชาย พี่ชายไม่นิมนต์น้องชายไปนะ น้องชายก็อยู่ที่วัด พระพุทธเจ้าบอกไปนิมนต์ ยังมีอีกรูปหนึ่งอยู่ที่วัดอ่ะ <laughs> พอคนมานิมนต์อ้าวไม่ใช่รูปหนึ่งนี่500อ่ะ เอาเป็นว่า500ได้กันโอ้เยอะมากเลยมองไปที่ไหนก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลย ก็กลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกโอ้พระเยอะจังไม่ใช่รูปเดียว พระพุทธเจ้าบอกกลับไปใหม่ แล้วก็ไปจับชายจีวรก็ได้หรือแขนขาท่านก็ได้ แล้วเรียกชื่อท่าน นะ เรียกชื่อท่าน องค์ที่ขานชื่อนั่นแหละคือตัวจริง นอกนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงก็แปลว่า ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันเป็นการ ไม่ใช่สร้างภาพแบบปัจจุบันนี้นะเป็นการสร้าง <laughs> เป็นการคือทำได้จริงอ่ะแต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะเหมือนมายากลเงี้ยนะถ้าจะมองไปก็แบบนั้นก็ได้ นะ ให้คนเนี่ยเห็นเป็นหลายๆอย่าง สามารถทำได้ แต่ไม่ได้แปลว่า ผลิต คนเหมือนเพิ่มขึ้นนะมีตัวมีตนชัดเจนออกมาไม่ใช่อย่างนั้นนะ เมื่อกี้โยมอะไรนะอีกคนนึง เมื่อกี้จะถาม
พี่ตุ๊กปะคะ
อ๋อ โยมอะไรตุ๊กทัศนีเหรอ ใช่ป่ะเมื่อกี้จะถาม
ค่ะ นมัสการขอโอกาส
ว่า
ตรง ทิพานังโสตสะทิสตายะกับทิพวิหารสันนิจิตตายะตรงนี้มัน ความหมายเจ้าค่ะมันต่างกัน ยังไงเจ้าค่ะ
ความหมายตรงนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ความหมายตรงนี้เนี่ย คำนี้เนี่ยหมายถึงมีหู เอาเป็นว่ามีโสตประสาทเหมือ
เทวดา
นโสตประสาทของเทวดา
ค่ะ
ส่วนตรงนี้เนี่ยหมายความว่า ได้ รูปาวจระปัญจมฌาน
โอเค
หรือมีรูปาวจระปัญจมฌานเป็นบาทเป็นฐาน
โยมนึก สาธุค่ะโยมนึกว่าโยมจดผิดขอบพระคุณเจ้าค่ะ แล้วจริงๆความหมายเขาเหมือนกันใช่ไหมเจ้าค่ะ
ความหมายใครใครกับใครเหมือนกันสอง
สอง
วงกลมเนี่ยแหละไม่เหมือน ทิพานังโสตสัทธิสตายะเนี่ย ความหมายก็
เทวดากับรูปาวจระ
ความหมายเนี่ยแปลว่า มีโสตประสาทเหมือนโสตประสาทของเทวดา ส่วนทิพวิหารสันนิสิตตายะเนี่ยแปลว่า
เจ้าค่ะ
เพ
รูปาวจระปัญจ
ราะอาศัยรูปาวจระปัญจมฌาน เนี่ย มันต่างกันนะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็คนละ step กันด้วย
อ๋อเจ้าค่ะ นิสิตายะก็คืออาศัยรูปาวจระปัญจ
อาศัย ทิพวิหาระในที่นี้ก็คือ รูปาวจระปัญจมฌาน
สาธุขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ทิพวิหาระ
อันที่บอกว่า อันที่บอกว่าเหมือนกับ
ว่า
เทวดาอันนั้นฮะเขาเกิดขึ้นเองเหรอฮะ
ใช่ใช่คือหลังจากที่เขาได้รูปาวจระปัญจมฌานแล้วเขาเจริญต่อจนได้ทิพโสตพิญญาตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขาได้แล้วเนี่ยนะ หูเขาอ่ะเป็นหูทิพย์
ฮะ อ๋อโดยไม่ต้องถึงปัญจมฌาน
ไม่ก็คนคนเดียวกันไง คือเดิมทีคนคนนี้ต้องได้ ปัญจมฌานก่อน แล้วก็เจริญต่อจึงจะได้
ค่ะ
หูทิพย์นี้
โอ้ อ๋อ
ก็แสดงว่ามันมีสองทิพย์ทิพย์แรกคือรูปาวจระปัญจมฌานเรียกว่าทิพวิหาระ ส่วนทิพย์ที่สองเนี่ย หมายถึงเทวดา แล้วก็หมายไปถึงโสต ประสาทของเทวดา
เขาเท่ากับว่าเขาได้อย่างเดียวใช่ไหมฮะคือเขาถึงปัญจมฌานปุ๊บเขาก็ได้หูทิพย์เหมือนเทวดา
ยังไม่ได้ทันทีนะต้องฝึกก่อนนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไอตอนที่ได้เนี่ยได้หูทิพย์เหมือนหูเทวดา แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ของทิพย์คือรูปาวจระปัญจมฌานหรือมีของทิพย์คือรูปาวจระปัญจมฌาน มันคนละขั้นตอนกันนะ
แล้ว เดี๋ยวแล้วหูทิพย์
อาจารย์ครับแล้วตาทิพย์เหมือนตาเทวดาครับ
เออ
ตาทิพย์ใช่ไหม
ครับ
ตา
ตาทิพย์เดี๋ยวเขามีอธิบายตาทิพย์ เดี๋ยวเลื่อนไปดูหน่อยก็ได้คร่าวๆนะ ตาทิพย์ตาทิพย์ ตาทิพย์จะอยู่ข้อที่5นี่ไง ตาทิพย์ เขาเขียนย่อแบบฉลาดมากเลยใช้คำว่าวุตตะนเยนะ เหมือนกัน เหมือนทิพะ เหมือนจักขุประสาทของเทวดา เหมือนกันเลย คำว่าทิพย์ในที่นี้เนี่ยสองทิพย์นะ ทิพย์แรกคือรูปาวจระปัญจมฌาน ทิพย์ที่สองก็คือ หูทิพย์ ซึ่งเหมือนหูทิพย์เนี่ยอธิบายว่า ไม่ได้อธิบายว่าหูเทวดานะเหมือนหูเทวดา หูทิพย์ไม่ได้แปลว่าหูเทวดานะหูทิพย์เนี่ย อธิบายหรือมีความหมายว่าเหมือนหูเทวดา ถ้าเราบอกว่าหูทิพย์คือหูเทวดามันก็จะกลายเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ย คนที่ได้ทิพพโสตพิญญาเนี่ยไปเอาหูเทวดามาจะกลายเป็น นะหูเทวดาไม่ได้มาอยู่ที่เขานะ แต่หูของเขานี่แหละจากการที่เขาได้รูปาวจระปัญจมฌานแล้วก็ฝึกต่อจนได้ หูทิพย์นี้มาซึ่งหูทิพย์ของเขาเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนเนี่ย นะ อธิบายว่าเป็นหูเป็นคนที่มีหูเหมือนหูเทวดาต้องอธิบายอย่างนี้
อุปมาเหมือนใช่ไหมเจ้าคะ
อะไรนะ
อุปมาเหมือนใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่สถิสะเนี่ยแปลว่าอุปมาแปลว่าเหมือนได้
สาธุเจ้าค่ะ
มีอีกไหมคำถาม ถ้าไม่มีก็จะได้ไหว้พระนะสวดมนต์ พร้อมกันนะอาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปชาหนตุอนีกาหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ สาธุสาธุสาธุกับเพื่อนๆนะคะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะดูแลสุขภาพ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุ ลมแดงลมแดงนี่เพิ่งโผล่ตอนจบนี่นะลมแดง
พี่แดงมาตอนจบค่ะ
เออ
กราบสาธุพระอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจอกันใหม่เจอกันใหม่ สาธุ